นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ปฏิบัติการตามล่าตัวหายายแหลมนะครับยายเติง
จ้า
มาหอดแล้วแล้วอยู่ไสล่ะยายแหลม
โอ้ยจะเป็นความอยู่ความอยากอยู่ซื่อๆว่าเป็นผีมาหาตกป่าพี่
เตี้ย
นำมาหอดหมองตกป่าบัดเนี่ย
นำ <laughs> อยู่ไสล่ะ
พูดอ่ะผู้เพิ่นเถือเบ็ดมาพุ่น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 
อยู่ไสอยู่พูดน่ะ
พุ่นแล้วย่างขึ้นมาโก้ยโก้ยพุ่นน่ะ
ที่เอา <coughs> เอาลงจากรถไปถามข่าวแล้วกัน
เดี๋ยวถามเขาก็จะเอาของฝากไปนั่นซะแล้ว
โอ้ยจะเป็นยากซะพี่น้องเอ้ยนำหาศิลปินดังนี่เนาะปวดโพ่บอกโม่บอกต้นสะดอก เอามาลงมาย่ายลงมา โอ้ยศิลปินดัง
โอ้
<laughs>
แม่นหยังกันพ่อนากะยิ้มใช้กันเป้ยเป้ย
ปาด
อีห่าแดกดากมึงเอ้ย
เอ้ ย
มึงที่ตายมึงตีมึงที่ตายมึงตี
จะมันให้เล่นหาชั่วโมงจะมันดูซื่อๆว่าเป็นเนาะ
โอ้ยกูอยู่ซื้อกูย่านกูเป็น
เขาโฮมแน่เขา
เอาข้าวหอมข้าวหอม
นิว
ที่แน่
เป็นแต่หมีกับพ่อแล้วเป็นนิว
เอานี่อยากเป็นนิ้วไรอยากปวดขาเลยสิเอามาฝากอีก
ไตน้ำมุม
ต้มน้ำให้
อันเดียวอันเดียวกัน
อันนี้เห็ดนางรม
อันนี้เห็ดขอน
เห็ดนางรม
โอ้เห็ดนางลมหัวนางเล่มนี่
เนี่ย
เออ
อันนั้นดูประเทศนี่
อันนี้ไก่เห็ด
บักนั่นเดี๋ยวไปหยังบัดนี้
อันนี้กระบักพริกนี่
เออ
กินดูเห็นดูสั้นจะไปหาจูดบังไฟให้มันใหม่เงี้ยใหม่สั้นคน
ให้มันใหม่ให้มันตายเบิด
ไปจะ
ถือไหวบ่ล่ะนี่
เอามาเนี่ยตัวนั้นสิซื้อไปยังเนี่ย
เออเอา ได้บ่ล่ะป๋าน่ะให้ถามนั่นน่ะ
เอาเบิ่งก็เดี๋ยวสอบเบิ่งกัน
โอ้ยบ่ได้สร้างแม่มาเถอะ
เออ
โอ้ยกะว่าหากะว่าใส่ง้อใส่แง่กะว่าได้ยังสิมาหาไปกินไปอยู่ใส่ละได้ยังแน่นั่นเบิ่งดูน่ะกะตานั่น
แต่ตามีแต่แม่ไฟ
เขาหอมแน่เขาหอมแน่มาเขาหอมก่อน
เอาเข้าโฮมเข้าโฮมเอานี่สิไปปลูกนั่น
บ่ได้หยังดอกถวยเอ้ย
เอาก็สิได้ตักกุ้งบัดนี้ป๋าไปใส่เจ้าตกเอา
กุ้งก็เฮ็ดเนี่ย
โอ้กุ้งเอาเฮ็ดเนี่ย
ปานน้ำมันนี่ปานบ่มีปานบ่มีป่าจักเม็ดอรด
อันลงไปยามของเก้าเห็นบ่บัดนี้
บ่ตอดบ่มอกเลยมื้อเช้าได้ตัวหนึง
มื้อเช้าได้ปลาหยัง
ปลาสลิดนี่ล่ะ
ปลาสลิด
พอได้ป่นอยู่
พอได้ปนพอได้แก้ว
ไปป่นบ่เฮา
เอาก็สิเข้าไปพุ่นน่ะเจ้าน้อยน่ะแล้ว
เออไปไป
ผู้ที่ไปหาอยู่พุ่นน่ะไปหาอยู่เฮียนไปหยัง
ไปกินขี้ซะก่อนโอ้กินข้าว โอ้ยกินข้าวสวย
กินฉี่เจ้าไหนคนมากินข้าวคักๆนั่น
อัน อีภาคจองมึง
เอา
มันเป็นเจ้าไหนก่อนมันเป็นเจ้าไหนก่อน
เออ
มึงว่าปีนี้มึงคือเท่าหลายแท้
ถามกันอยู่นี่ละเออ
จากแม่มันบูเฮงเฮ็ดเฮงเถ่า กูย่านกูเถ่าก้อนมึงแล้วล่ะ
อัน
เอาไป
มึงได้มึงเถ่าเฮ็ดเอากูนั่นตีเถ่าอีหลีแม่
เถ่าอีหลีติ
เออ
เอากัดยาเฝ้าไปให้จากกันตัวกันว่าเจ้าสั่น
อันนั้น
แล้วกูสิอยู่แม่มันฮอดมือไหนดอก
บักนั้น บักใหญ่ไปแต่ย่านว่าบ่กล้าเลยย่านว่ามันจะย่งมายามมานาวันหัน
เออแล้วมันเห็นกันไข่ว่าคือจังไม่ไงวงพอนะ
มันละ
เออจังว่ากันไปหา
ว่าจะไหนเฝ้าไปดอก
บ่ไปดอกบ่ไปง่ายดอก
บ่ไปดอกเอาไปเงี้ยนรถไปหยังนะมันไปหอดปุ่นรถไปหยัง
ว่า ที่ไปฉีดน้ำปูนเดี๋ยวขอปากกาเพิ่นเดี๋ยวปนจักโต
โอ้เนี่ยเพิ่นสิให้เจ้าอยู่จริง
ก็พ่อได้จอมนี้ได้ละไปหัน
พอได้จอมพอได้นั่นยุติ
คันที่ไปหาการ ไปที่
บ่ไปล่ะ
ไปแกงน้ำไม้นะเฮาปะ
บ่ไปแล้วบ่แกเราให้ไปแกงแกงก็
บ่ใช่จะเอาให้แล้วก็จะให้เลยกันแล้ว
ทีนี้ท่านบอกว่า
สิไปหา
เว้าซะก่อนถามข่าวพี่น้อง
ไปหาแง่ไข่มดแดงต่อ
ก็จะไปหาแง่ไข่มดแดงแต่อันเบ้ามือตำรวจจับนี่
เออเว้าจักข้าวนะ
มันเป็นจังไดเพิ่นคือได้มาหาดเฮียนหาดสั้นแท้
มันเป็นจังไดคือยังไหว
โอ้ยเขาสมมุติซื่อๆดอก
แม่นบ่ผู้
โอ้ย
ยังหน้าเล่าตาตายเนี่ย
ยาย
สมมุติจังไดบัดย่างเขาเงี้ยกับฉันบ่เว้ากับผู้ใดคือหน้าจืดตลอดแต่พันน่ะ
เอาก็เฮ็ดให้มันคือเนาะอีนี่แหม่
เอาเฮ็ดคือของมันแม่นอีหลี
เกิดมาตำรวจบ่ทันจับจักเที่ย
แม่นบ่
จับแต่ตำรวจ
จับอีหยัง
จับไพ่เขา
บ่ได้เลือดโขนเห็นลงคลิป
ไปยืนเบิ่งเขาเล่นไพ่อยู่โคราช
เออ
เขาเล่นไพ่อันพอกเด้ง
เออ
โตก็ไม่ได้เด้งน้ำเขาหรอก
เออ
เดาซื่อๆ
เดาซื่อๆ
เออ
เขาได้จับมาซ้ำ
ลุงบาทลงยืนจ้อมจ้อยุ่งสิละ
เออ
ไปลุงไปเปลี่ยนผ้า
เออ
เออ
ไปเปลี่ยนผ้าจี
เอาไปทำไมล่ะ
เออ
เอาก็จับนั่นแหละมันนะ
เอาเขาจับไปทำไรล่ะ
เอาจับก็จับที่ละสนก
เออ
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 เราอีซีเมียงน่ะแล่นไปหวดบักตัวเขาจาก
ไปทำทานซะบอกว่า
โอ้ยสมน้ำหน้า
อี เพิงแล่นเขากองเพียงมุดเขาบ่ได้
เออ
เห็นแต่ก้น
เออ
เงี้ยแล้วล่ะจับซะพอนะ
เออ เมียนั่นแหละสิข้านไปจี
อีเพิง มาล่างอีเพิงมันตายแล้วล่ะว่า
เออ
เออ
ก็เลยบ่ได้ไปใช้ซ้ำ
มาก็ได้
โอ้
หัวหน้าพาไปเสียเงินน่ะ
บังไฟนั่นจูดล่องเบิ้งซื่อๆสันติ
เออ
โอ้ยกระล่องนี่ยุปะยุนี่นะนี่
ล่องมือ
มันใหม่อีหลีว่าบาดนี่
ไม่แล้ว
นั่นว่าข้าก็บ่ลากข้อมันอีหลีนะท่านน้อง
คันท่านโจว่าไปเนี่ยก็ไม่นี่ครับหมอนี่เป็น
ถามเบิ่งแล้วหลานเจ้านั่นผู้ใด
อีสามเนี่ยก็ไปน้องเขา
ยี่ใดก่อน
อีสามก็ไป
อีสามเนี่ยก็ไป
เอออีสี่มา
อีสี่มานอนอยู่เฮียน
เออมันนอน แต่ว่าอีหาเนี่ยที่อีหัวหน้าใหญ่นี่
โอ้ยอีหัวหน้าใหญ่นี่ตี
โอ้โดนเลยโดนเลย
ถือข้อมูลได้มันบ่
ถือกร่องแล้วร่องเลี้ยนแล้ว
ตัวการได้มันบ่
เออ
โอ้เจ้าท่านเจ้าท่านช่วงนี้เขาห้ามจูดห้ามชุมนุมกันช่วงเนี้ย
เมื่อวานนี่ก็ไปได้ละเท่า
ไปหยังล่ะ
แต่ว่าได้อยู่ได้เมื่อวานนี่4,000 กว่าคนดิ
ได้อีหยัง
ก็ได้เงินเขาคือซื้อบังไฟเลยเนาะ
โอ้ได้เงินเขาซื้อบังไฟ
แม่น
โอ้จะเฮ็ดให้เขาหรอจี
เขาจุดประเภทนี้กับบังไฟอยู่ให้มือเดียว4 ตัว
โอ้เขาสั่งทันที
เขาสั่ง
โอ้
พยาการ
โอ้สั่งพยาการมาหาเจ้า
พยาการไปรบ
มาหาปลาได้น้องไม่มันคือไปวานแบบที่นี่
เป็นผู้รับนา
เออเจ้าผู้ไหนว่าผมมาหาปลาได้น้อยไหมวันนี้เมียได้ว่าเหี้ย
เออ
เออ
หายามใดก็บ่ได้จักเทียปลาน่ะ
แต่ดูปลาเบิ่งกันน่ะ
ปลาบ่ได้
อุ้ยไปต้มน้ำไม่ละกินกับแก้ว
โอ้
ก็สิจำนั้นแล้วกุ้งก็เสียไปก้อยสันแล้วกับกุ้ง
กุ้งก็จะขวบ่ขวกระเทศถิ่มมันดอกนะ
มันสีเน่าเนาะ
สิไปแย่หมดใส่วันนี่
เนี่ยบ่แหลมกูเลยก็สิขึ้นโคกไปพุ่นแล้วบัดนี้ ก็สิขึ้นโคกอีดอกอีโดยไปหมดแล้วเจ้าสิไปแง่น้ำข่อย
บ่ไปดอกบ่ไปดอก
สิคาดไป
ว่าแต่จะแยก
บ่ใช่กับไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปซะแล้ว บอสโจเขาก็ไปซื้อต้นไม้ว่าหันไปหาไงเป็นตาย่านแล้ว
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวดูสิว่าเจ้าไปอยู่
เขาไปหาไง
ไปแล้ว
ไปหาไงแล้ว
ที่เบอร์ก็ไปแล้ว
พอตอนนี้ว่าเจ้าไปอยู่
ไปนำกันบ่
ไปอีหลี
เขาไปใส่ลาน
เอาแต่ว่าไปซื้อต้นไม้ว่าซั่น
ไปแล้ว
ซื้อไปหาพ่อมันติดต้นไม้
เอาไป
ไม่อยาก
ก็คือว่าไปซื้อหาไผก็สิซื้อหาพ่อเขากันตัว
แม่นล่ะ
นะ
เอา
มายามแล้วฝาก FC ไว้นั่นเนี่ยมาถามเขาให้แล้วยายแหลม
ถามเขาให้แล้วฝากเขาแน่น่ะฝาก FC เขาแน่น่ะเขาว่าไม่ได้แหลมติดคุกอีหลีน่ะน่ะ
บ่ติดดอก รุ่นนี้ไปติดคุก
รุ่นนี้ติดหรือยัง
ติดตาราง
ดีก็ว่าติดหู
กับตีหิต เขาเอิ้นเขาใส่ซื้อเปลี่ยนมือซื้อให้มาแล้วนี่
เออ
ซื้อหยัง
เขาเอิ้นตี
ตีหยัง
ตีหิต
ตีหิต เอาตีหิตกับตีหิตขนาด
แปลขึ้นด้วย
ห้ามแปล
ห้ามแปล
อืม
สละจัน
ไป
จ้าจ้าเอา
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลาย
จ้าจ้าเอาโชคดีโชคดีแม่
ๆโชคดีแต่สยามบ่
เจ๊จังได๋จังสิได้ซื้อเลขเขาบัดนี้ เลขเขาก็บอกให้
บอกทางแม่มันแล้ว
อ้าวฝันไว้บ้างเดือนก่อนเฮ็ดจังได๋จังสิได้หาเลขซื้อได้บัดนี้
ห่วยก็ซื้อเลขอันนั้นเด้
เลขหยัง
ธ.ก.ส. นี่วันที่ 16 ออกอีก
โอ้เลข ธ.ก.ส. โอ้เอา ธ.ก.ส. เขาก็ออกกูติ
ซื้อว่าหันบ่ได้กลับไปยังว่า
มันเป็นหยัง
ซื้อ 36
โอ้ซื้อ 36
มันออก 63
มันออก 63 เจ้าคือบ่กลับ
บ่ได้กลับไปซื้อ
เอาโชคดีโชคดีหมันหมัน
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวพ้อกันไหม
สิไปแล้วอันนี้ละ
บั้งไฟกับเศร้าจ้าเฮ็ดให้เขาจ้าอย่างเดียว
เข้าแม่มันละ
ขาดก็ได้มันบั้งไฟนี่มันบ่
อุ้ยยังหาสูตรใหม่อีกอยู่
ยังสิมาหาสูตร
ไปแล้วตะเพิงแล้วตะเพิง
ไอ้มาอย่างไหนเรื่องเหลืองคือว่าขาวัดขาวัด
ว่ามันขี่กันว่า เหลืองๆว่ามันขี่ว่าแม่นนี่เลย
ไม่นักขนาด
ไปนี่หน่อยได้นั่นน่ะ
โอ้น้อยๆสิ เอาน้อยๆจะมาแต่งตัวทั้งกัน
นี่แหละเขาเอิ้นนี่หน่อยสีใต้สาง
เอาโชคดีพ่อโชคดี
โอ้ปีเท่าไหร่ละอายุ
นี่ก็เริ่มมาใกล้ๆเจ้าละลายเจ้าข้าไปไว้หลายอายุเจ้ากันปีนี้ก็ 67 แล้ว
บอกเขามื้อนั้นว่าที่เดียว
มันไว้มันไปน้ำโควิด
กินแม่งจะน้ำใหม่นี่ละไปแล้ว
จ้าจ้า
ดับเด้ออย่าเป่าดับ
โอ้ยย่ำใดก็หาอยู่หากินยากไม่ได้แหลมก็ได้จะมันพูดจะมันพูด
เออ
ย่ำใดก็ซื้อได้กินเจ้าของฝากไม่ได้เติมแบบยุคมือนี่
เออ
มาหาปลาก็ได้หอดน้ำไม้ผักนี่ จะมันพูดจะมันพูดจ้ะ หากินบ่คือดอกแก้แหลมนั่น
มันไปรายการไปที่
เออ
ไปหาใส่สินพุ่นไป
อืม
เอาพ่อกันแล้วพี่น้องถามข้าวถามข้าวแล้วก็ว่าก็ว่าเฮ็ดหยอกกันซื่อๆ
เออ ครับบ่ได้ติดอีหลีดอก
เออ บ่ได้แม่นอีหลีดอกเขาเว้ากันหมดแล้ว
อืม
เขาคุยกันหมดแล้วว่าฉันเขาบ่ได้เครียดบ่ได้ขมบ่ได้จมให้กันดอก
อืม
มาถามให้ตามคำเรียกร้อง
มาถามให้ตามคำเรียกร้องแล้วยายแหลมแล้วบ่ได้เครียด
อืม อืม
ก่อนสิเฮ็ดคลิปน่ะเขาคุยกันแล้วดอกน่ะนะ
อืม
แม่ยายเติ้งก็ตกใจญาติแฟนคลับตกใจญาติแฟนคลับ อันบ่เข้าใจบอสสันดอกบ่เข้าใจยายแหลมบ่เข้าใจทีมงาน
อืม นั่นคือเป็นการแสดงเนาะยายเนาะ
อันเป็นการแถลงเขา
เอออย่าไปคิดหยังหลาย
โอ้ยคิดหยังไรถามคนว่าละเรียบร้อยแล้ว
อืม เพิ่นอยากเฮ็ดให้พี่น้องได้มีความสนุกสนานช่วงโควิดช่วงนี้
แม่นช่วงนี้มันอีหยังขันไปใช้กะโอ้
ช่วงนี้คน เออช่วงนี้คนมันเครียดหลายอยู่
เครียดเครียดเครียดติดตามข่าวกับปวดหัวจะมันเงิน5,000จะมันเงินอีหยัง
เออ อืม เออนั่นล่ะ
จะไปคล้องจะไปถามมันต่อหาอยู่หากินไป
เออเอา
ว่าจะไปคิดสั่นกับชีวิตคนเฮานั่น
พี่น้องอยากรู้ว่าตอนนี้อันยายเติงเราอายุจักปีแล้วว่าซั่นว่า จักปีแล้วเจ้า
เดี๋ยวนี้กะว่าหันบอกพี่น้องไป
จักปี
47 47กว่า
เออ
โควิดเข้ามาหันกะสิไป56บัดโควิดไม่แห้งอีกกะสิไป67เฝ้าตายย่านโควิด
สี่ โอ้
ย่านว่าท่านไม่ไงแหลม
เออ
จะว่าก็บอกแล้วเดี๋ยวว่าอยู่จะเฝ้าไปฉันดอก
เออ
ทากันซะก่อน
เราว่าบ่เราว่าตายดอกอยากอายคนยายแหลมเราว่า
จะตายจะฟาดตายจะฟาดตายบ่มีไผขึ้นต้นบักพร้าวให้
เราว่าเราหามือว่าท่านใด
เออเอามือไป
โอ้หามือบ่ทันได้
เออเราหามือว่าท่านใดผู้ใดหามือใดก้อนกับไปก้อนโหลด
อืม
โอ
ระหว่าง้
ผู้ใดหามือก่อนกับไปก่อน
อืม
ฉันแม่เจิงกับบ่ฟ้าวดอกกันนะ
จะเฝ้าหามือ
บอก
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ฝากบอกพี่น้องแน่พี่น้องกันเชียร์หลายเชียร์หลายคักหลายเนี่ยอยากให้ยายเติงมาอยู่น้ำสาวหน่อยนี่เป็นจังไดเป็นตาได้มาบ่
โอ้ ยขันแม่เติงบ่ยากการยากงานก็สิได้มาอยู่แต่ว่าเปิดวงนี่ก็สิได้พ่ออยู่ดอกมีเวลาก็สิมาเปิดวงนำเพิ่นอยู่
เออ เออเดี๋ยวข่อยสิเว้ากับบอสโจให้
แต่ว่าคันเขามาเล่นใกล้ๆบ้านใกล้ๆซองก็สิไปแจมน้ำเขาจักหน่อยอยู่
เออ เออแต่ว่าขันไปประจำนี่ไปบ่ได้ดอกเนาะ
ไปประจำเนี่ยโอ้เขาไปไกลไปน้ำบ่ได้ดอกผู้เฒ่าเบาหวานสิขึ้น
เออ เออ เออ
<laughs> เอาฝาก FC ถามข้าวถามข้าวให้แล้ว
กดแน่กดติดตามให้มันได้จักแสนแน่
เออ เอาบอกพี่บอกน้องให้กดติดตามแน่
ฝากกดติดตามฝากกดซับบักไข่อดตะไคร้ตะไคร้พักอีกูดนั่นก็ซับเข้าไป
เออ เดี๋ยวขันมีผู้ติดตามยอด10,000เดี๋ยวสิมีไลฟ์สดแจกของดี
แจกของอ้าวแต่ฉันเนี่ยว่าเรื่องของดีหรือเปล่า
<laughs> มายัง เอามาฝากอย่างดีแต่ว่าเอาลงรถ
เอาพญานาคข้ามาฝากจังดีแต่เมื่อเอาน้องรถตายตาย
เอาหารุ่นหารุ่นหารุ่น
ที่แจกก็น้ำใหม่นั่นแหละไม่ได้แหลมเจ้า
เอา
เออ เอา ฝากกดแชร์ กดไลค์ เบิ่งคลิปแล้วก็กดแชร์กันไป
เออ
เออ ติดตามกันได้หลาย เออ เอา ขอบคุณทุก FC ทุกคนทุกคนนะคะ
ครับ